งั้นกลับไปเอาน้ำให้มันก่อน
น้องมะลินะครับพาเพื่อนๆมาเบิ่งน้องมะลินะครับ อืม ตอนนี้ มารวยสองเดือนเกิดวันที่ ยี่สิบหกกุมภานะครับกุมภา มีนาเมษา นี่ได้สองเดือนแล้ว มารวยตัวนี้นะครับมารวย แบบนี้ธันวา ธันวาอายุ เกิดเดือนธันวา มกรากุมภามีนาเมษา เมษาสี่เดือนนะครับ สี่เดือนกับสองเดือนนะครับ อันนี้แม่ของ ธันวานะครับจอยๆนี่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะฉีดยาบำรุงกับยาซิลิเนียมกับสัตว์นะครับ เพราะว่าลูกได้สี่เดือนแล้วเตรียมตัวสิมีลูกแล้วนะครับ อันนี้ มะลินะครับ มะลิ อืม มะลิเป็นหวงลูกนะครับหวงลูก ครับอยากกิน อยากกินเฟียง นี่นะครับ น้องมะลินะครับ นี่อันนี้แม่เฒ่า แม่เข้าแม่รักนะครับแม่เฒ่า กับน้อง ภูผานะครับ น้องภูผากับ อีกสองเดือนกว่านะครับสองเดือนกว่าคือกันนะครับ เกิดเป็นหมู่กันกับมารวยนะครับ น้องแม่เฒ่านะครับ นี่ มาลินะครับ นี่ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ อืม แล้วก็ แม่ปุ๋ยธันวา ก็ มารวยนะครับ มะลิเดี๋ยวรอบนี้ จะเอาไปผสมกิ่งตัวไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วนะครับ แม่มะลิสายพัฒนา กระดูกโครงสร้าง กระดูกโครงสร้างดี ตัวนี้ แม่ใหญ่เลยนะครับ แม่ใหญ่ นี่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ